สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายจากมุมหน้าบ้านค่ะ ทักทายจากมุมหน้าบ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลทักทายจากมุมหน้าบ้านแล้วก็เดินเข้าสวนกันเลยค่ะ เดินเข้าสวนก็สิมาเก็บอีหยังมาเก็บผักกะเพราจ้าพี่น้องช่วงนี้กะเพรากำลังงามค่ะก็เลยสิคือรังสรรค์เมนูที่ต้องใส่ผักกะเพรานะคะ มันบ่ได้ซื้อเนาะแล้วก็ปลูกเองประหยัดจ้าประหยัดประหยัดมีทั้งกะเพราขาวแล้วก็กะเพราแดงจ้าเข้าครัวกันเลยค่ะ อันผัดผัดพริกกระเทียมที่เราตำรวมกันแล้วนะคะ ผัดให้มีกลิ่นหอมค่ะ ทั้งหอมทั้งจามจ้าขั้นตอนนี้แล้วก็ตามด้วยหมูสับค่ะ ผัดหมูสับพริกกระเทียมให้เข้ากันดีนะคะ ปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่ซอสหอยนางรมนะคะซีอิ๊วดำหวานเพิ่มสีสันสวยงามค่ะ น้ำปลาค่ะรสดีแล้วก็น้ำตาลอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะรสดีน้ำตาลอย่างละนิดหน่อยค่ะ ผัดผัดผัดขั้นตอนนี้หอมหอมพี่น้องหอมเตะดังทวนทวนค่ะ เจ้ยสิมากินวุ้นเส้นต้นสนอย่างที่หูกันดีแล้วเจ้ยก็สิมากินแบบว่ากินแบบแห้งค่ะ ใส่ใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วก็เติมน้ำแล้วก็ยี่ยี่เส้นให้มันแตกโตแบบนี้ค่ะรอให้วุ้นเส้นสุกแล้วค่ะ อันนี้วุ้นเส้นสุกก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เจ้ยก็สิมาใส่หอมหัวใหญ่พริกหยวกแล้วก็ข้าวโพดอ่อนเด้อค่ะ ผัดให้ข้าวโพดให้ผักทุกอย่างสุกดีก็สิตามด้วยกะเพราค่ะ ส่วนกุ้งกับปลาหมึกนั่นลวกไว้แล้วเด้อค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีบัดที่นี่กับพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พี่น้องแซ่บจักเอิ้นเมนูหยังบุ <laughs>
บุ้ยสวดจูนพูน กุ้งวุ้นเส้นวุ้นเส้นแน่นๆ ไอทนทนควนหวยหวย อืม อืม ครับ อืมอืม ห่อน มันกระดอง ไซส์ตะมุตะมิ กินห้ามมาสองโตไปเลย ข้าวโพดอ่อนพริกหยวกค่ะ อืม อืม คันสิตั้งเมนูอันซื้อเมนูว่าผัดกะเพราก็สิขัดใจไผหลายๆคนเพราะว่าเจ๊ใส่ทั้งข้าวโพดอ่อนพริกหยวกหอมใหญ่จังสิแหมค่ะอืม บางคนมันก็บ่มัก เพิ่นสิมักอ๋อเพิ่นสิมักให้ใส่แค่อันกะเพรา แล้วส่วนตัวนะ ได้เบิด ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ กะเพราหลายๆ อืม ข้าวโพดอัน อ้าวเสียงรถพ่วงตกหลุม ซึ่ง อยู่ถนนใหญ่พุ่นเนี่ยค่ะ อืม หอมหัวใหญ่พริกหยวก เจ๊มักหลายหลาย เป็นคนมักกินผักต้องบอกแบบนี้ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ แนะนำแนะนำ ผัดตามใจฉันค่ะ อืม จุ้ง กุ้ง พริกหยวกนี่เน้นๆเลย พริกหยวก หอมใหญ่กะเพรา ข้าวโพด